สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้การงานการเงินความรักของแต่ละราศีจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพลาค่ะ สื่อพลังว่านะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากภาระอันหนักและก็เหนื่อยที่รับผิดชอบมาอย่างเนิ่นนานเลยทีเดียวนะคะ ถึงคราวได้ผ่อนคลายหรือว่าประกาศอิสรภาพมากขึ้น เรื่องที่อะไรที่มันอึดอัดใจอยู่ก็จะผ่อนคลายลงนะคะ แต่คุณมีโอกาสได้แก้ไขงานอะไรที่มันเก่าๆที่มันค้างๆคาๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกน้องเก่าหรือเจ้านายเก่าๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบปะเดินทางมาหาพูดคุยกัน มีการแลกเปลี่ยนความรู้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ อยู่ในช่วงมืดมนไปนิดนึงค่ะเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเงินที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างจะร่อยหรอนะคะ รวมถึงเงินเก่าเงินเก็บจำจะต้องถูกขุดคุยขึ้นมาใช้อีกนะคะ ก็ทำให้กระแสเงินสดของเดือนนี้ไม่ค่อยสะพัดเท่าที่ควรนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่าคนมีคู่เนี่ยเข้าใจแล้วก็ผูกพันกันดีค่ะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนรักเก่าที่เคยเลิกรากัน ก็มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาอีกคนด้วยล่ะค่ะ ค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ